ครับ กับพ้อกันเสาร์วันจันทร์ ที่บ้านสวนวัชรพลคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ครับเสาร์มื้อนี้ก็ ออกมาให้ตามปกติ เขาเจ้าก็กำลังออกรวงนี่ จี้หามือนี่ก็คือสิซุ่มเบิดอยู่ดอก ย่างเลาะเบิ่งต้นบักพร้าว ต้นไม้ต้นไรที่ปลูกไว้ ว่ามันจะเลื่อนเติบโตบ่ ที่บ้านสวนวัชรพลนับหนึ่งไม่ เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นสาระเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่สิทำการเกษตร แบบผสมผสาน เพราะว่าผมทำสำเร็จมาแล้วอยู่ที่บ้านได้หน้าเล่า มันแล้วแล้วทั้งพุ่นโอเคแล้ว พร้อมที่จะรับผล ภายในอีกบ่จักเดือนข้างหน้านี้ <coughs> มันก็มีความสุขอีกแบบสำหรับเจ้าให้เจ้าหน้าเกษตรกรเฮา คือบ่ปล่อยเวลาให้เสียถิ่ม แต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละเดือนแต่ละปี วันเวลานาทีมันกลืนกินชีวิตของมนุษย์โลกเข้าไปทุกขณะทุกขณะเด้ จังซุมเฮาเจ้าข่อยจักสิอยู่ได้ฮอดบ่ได้ เฮาก็สร้างแปลงไว้เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน ในอนาคตข้างหน้าของเขา จากรุ่นสู่รุ่น คือวางแผนปรับปรุงแผนงานไว้ว่าสิดำเนินแบบใดต่อ ต้นไม้มันก็มีชีวิตเด้เฮามาให้กำลังใจสู่มื้อ เขาก็ดีใจเห็นเฮามาเบิ่งมาแย่งบ่แม่นถิ่มถิ่มป้าป้า <laughs> เออบ่แม่นถิ่มถิ่มป้าป้า ภาคบ่ายกันลงออกมาเฮ็ดงานอย่างเต็มที่ผอ.เขาก็มานำ ร่วมด้วยช่วยกันตัว ต้นก็เขียวงามอยู่เด้ สองเดือนสามเดือนแล้ว ปลูกวันที่หนึ่งสิงหาเด้ เดือนนี้ก็วันที่มื้อนี้ก็สามสิบเอ็ดตุลาสิ้นเดือนตุลาสามเดือนเต็มพอดี เออเอาค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป อ่าเขาเพิ่งก็เกี่ยวออกไปแล้ว แต่แบ่งย้ายลำฟาร์ม อยู่ติดกันกับผมนี่ละ พี่น้องกันนี่ละ เบิ่งแย่งกัน มันท่านล้อมหัวดอก เออพุ่นละเขาหน้าปลาแล้วพุ่นละคิดว่า เดี๋ยวนี้ก็มียังปรับปรุงภายในกับปรับปรุงไปเรื่อยๆ เออ ก็ถือว่างอกงามเจริญเติบโตดีอยู่ ทรงคืออยู่ พอเวลาสองสามปีข้างหน้านี่แหละ บ้านสวนวัชรพลนี่ก็คือสิสมบูรณ์แบบ หม่องพักผ่อนหย่อนใจอีกหม่องหนึ่ง คือโซนทางภูเม็ง อยากไปเที่ยวภูกับบ่ไกลเดี๋ยวเห็นอยู่ บ่พอกิโลหรอก เฮาแต่ละมื้อแต่ละเว้นต้องวางแผนตัว วางแผน ว่าจะทำอะไรบ้างว่ามันปล่อยเวลาเสียถิ่มเสียมือเสียเว้นไปกับสิ่งไร้สาระต่างๆเอาแนวมันมีประโยชน์ บักขนุนหรือว่าบักมีพันธุ์ดีผมว่าในมาหยอดไปซื่อๆเนี่ยมันก็เกิดอยู่นี่ บักมี่หรือว่าบักขนุนเนี่ย เกิด มันก็สิค่อยใหญ่ของมันไป ว่าใส่ใส่เมล็ดหรือว่าใส่ใน เริ่มจะเห็นเป็นต้นไม้แล้วเพราะว่าผมเอาข้าวโพดออก จะเห็นมะพร้าวเป็นแถวเป็นแนว อนาคตต่อไปอยู่ดีไม่แห้งก็จะเอา เอ่อ <laughs> เอาเข่าของเพิ่นนี่แหละใส่น้ำร่อง ช่องว่างระว่างมะพร้าวรอเวลาให้พืช ไม่ผลเท่าไง ก็ต้องปล่อยให้ดินว่าง ที่เห็นเป็นแถวเป็นแนวอยู่นั่น บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ ก็ที่เอาหญ้าหมู่นี่ กบต้นไม้ เดี๋ยวพอได้กินต่างๆแล้วก็สิ ตัดออก ตัดจำๆแล้วก็เอา เมื่อวานนี่ก็มาตัดต้นข้าวโพด เก็บฝักมันต้มเบิดแล้วข้าวโพดทดลองดินบ่ได้ใส่ ปุ๋ยใส่หยัง ก็จะเอากบต้นมะพร้าว เป็นแถวเป็นแนวอยู่นี่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม มันเป็นป่ามะพร้าว ในอนาคต คิดว่าสิพันอยู่โอเคอยู่ตามที่ผมสังเกตทุกมือทุกมืออยู่ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี มันก็ติดใหญ่ของมันตัว ว่าเท่าบำรุงรักษา เบื้องแย่งบ่ให้มีแนวรบกวนใส่ปุ๋ย ระบบน้ำมาทันได้ต่อ บ่บ่มันท่านได้ว่าง ตัวระบบน้ำมันบ่พอใส่ก็สิเจาะพลังแสงอาทิตย์เจาะบ่อบาดาล เพื่อปรับปรุงโซน ให้มันดูดี เพื่อปรับปรุงโซนให้มันดูดี ย่างออกกำลังกาย เบิ่งต้นไม้ต้นไร ที่ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวเป็นระยะระยะอยู่นี่ล่ะ ออกมาในรูปแบบใด เพราะว่าเขาวางแผนไปแล้ว มันอาจจะบ่คือของเขาเจ้าเพราะว่าไอเดีย แนวความคิดสร้างสรรค์แต่ละคนบ่คือกันนี่ นะครับบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใด อาศัย ความคิดของเฮานี่ล่ะ อย่าไปนำคนคน มีอย่างเหตุออกก่อนคนหลด ในที่สุดมันก็สำเร็จ เป็นขันเป็นตอนเป็นหม่องเป็นบ่อนไป อันนี้เป็นถนนรอบ ให้ดอก มือนี่เพิ่งก็เกี่ยวแล้วตัวนี้พอใหญ่แบงเมียลำ <laughs> มีหน้าก็เดี๋ยวแนวน้ำเพิ่นนี่แหละน้ำร่อง น้ำช่องว่างระว่างผักเผา แบบนี้ ช่องว่างแล้วสิหยอดคือปอนี่นะ เพราะว่ามันเป็นหมอสำหรับเขาให้ว่าจะเป็นต้องใส่น้ำของเพิ่นบ่มีน้ำด้วย เป็นเป็นดินทรายเป็นซุ่มถึงเวลาก็แก่เอง อืมผมว่าห่วยมันสิได้เกี่ยวบ่มันที่แรกๆมาเบิ่ง เนี่ยเกี่ยวอยู่ มันนี่ก็คือบักพร้าวสี่แถวพี่น้อง อยู่ทางโซนคลองใส่ไก่เพิ่นก็สี่สิบกว่าต้น อยู่นี่ก็ประมาณหกสิบกว่าต้น สี่แถว มะพร้าวน้ำหอม เบิ่งไปเรื่อยๆมันสิเป็นยังไงก็ได้ ผมก็ต้องเบิ่งทุกมือเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ที่ได้มาเปลี่ยนบรรยากาศทุก เช้าทุกทุกเมื่อ บ่มาบ่ได้ แมวกับหมาก็รอถ้ากินข้าว มันสิบาป ถือว่าเป็นอีก ส่วนหนึ่ง ของชีวิตประจำวันที่ต้องมา เบิ่งแยง ที่คุณที่ไปสร้างกระท่อม ดินอยู่แล้ว พร้อมที่จะลงมือสร้างเลยแล้ว เขาหน้าปลาแล้วพุ่นละ เอาเขาขึ้นเล่าขึ้นแค่ไว้แล้วก็จังค่อยจะมาว่ากัน ทางนี้ก็ได้โซนทางนี้ ติดกับถนนขึ้นภูเม็งพอดี ต้นแต่ไงหน้าวัดดาวดึงส์นี่แหละ บักทั่วลิสงหรือว่าบักทั่วดินก็อีกจักน้อยก็ที่กู้ ปลูกไว้ทำพันธุ์ทดลองดิน ลองลองกินเบื้องกว่าหนึ่งห้อยเขาทายอยู่ พอได้แนวว่าแบบอีสานบ้านเฮาว่าพอได้แนว พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้า หลายอยู่ปลูกไว้ ท่านท่านได้กู้ดอกมันแก่ๆจัดๆออกนอกค่าดินเหมือนกันได้กู้มัน พาลูกพาหลานมาปลูกไว้ช่วง เดือนสองเดือนผ่านมา เอออันนี้คือหม่องปลูกกระท่อมเด้อพี่น้อง หม่องปลูกกระท่อม ติดถนนนี่ก็จงช่องว่างไว้ หม่อง พักผ่อนหย่อนใจ ลูกหลานมาหยามมาเยี่ยม ลูกหลานหลายเลยสร้างบ้านในบ้านหนึ่งมันลูกหลาน บ่ท่านเห็ดป้ายไหมอยู่ เออมันนี่ก็จะเอา ไม้ไปให้ สร้างแกะสลักป้ายไม้ เออ เออย่างขึ้นมาทึ่งๆหมองสิสร้างกระท่อม ลาดเบียดดีเพิ่มดินนี่จักสิบรถก็โอเค ใช้งานได้แล้ว ฟางเน่าเนี่ยเอามาไว้กองไว้คือจะใช้ต้นไม้ บ่มีงัวมาเลี้ยงเนี่ยมันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วมิตรที่เอาใช้ต้นไม้หัวปักเผาคือเป็นแถวอยู่นี่นะ เพื่อนล่ะแถวโง่ก็มี <laughs> อ้าว ว่ากันไป สำหรับคลิปมื้อนี้ ขอ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม มีสาระบ่ละบังบ่มีสาระบังบ่เป็นหยัง ถือว่า เพื่อความสนุก เป็นวิทยาทาน <laughs> บ่ได้ไปหวัง แนวอื่นดอกนอกจาก สร้างความสุขให้พี่ให้น้องเฮา ผู้ที่มีความคิดริเริ่มเอาตัวอย่างแบบผม เพราะว่าผมเป็นคนต้นแบบของชุมชนเขาเจ้า นะครับสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว สบายดียามเช้าวันนี้ครับผม